1. ไม่ว่าคุณจะเดินหรือคุณจะวิ่ง วิธีการมันไม่สำคัญเท่า คุณมีความพยายามไปให้ถึงเป้าหมายก็เป็นพอ 2. ความฝันกับความสำเร็จมันอยู่แยกกัน ถ้าคุณจะนำทั้งสองสิ่งมาอยู่รวมกัน คุณก็ต้องมีความขยัน มีความอดทน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความมุ่งมั่น และที่สำคัญคุณต้องลงมือทำ แล้วความสำเร็จก็จะอยู่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับความฝันของคุณ 3. ทุกเส้นทางของชีวิตแน่นอนว่า คุณต้องพบเจอกับปัญหาและอุปสรรค ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเวลา ในระหว่างทางเดิน คุณอาจเดินหน้า2ก้าว เดินถอยหลัง1ก้าว คุณก็อย่าเพิ่งท้อแท้ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะเดินช้าบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณเดินอย่างมั่นใจก็เป็นพอ 4. วันวานคุณอาจจะรู้สึกแย่ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกยากลำบาก แต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของคุณก็ได้ 5. เสียใจกับสิ่งที่คุณเคยผิดพลาดไปก็แค่นั้น เสียเวลาเปล่า คุณจงรวบรวมพลังใจที่คุณเหลืออยู่ ลุกขึ้นสู้ แล้วลงมือทำกับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันจะดีกว่า 6. ถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ คุณก็ต้องลงมือทำตามฝันที่ใหญ่ยิ่ง ทำด้วยความตั้งใจ ทำจนสุดความสามารถของคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณเอาแต่ทำไปวันๆ ขาดสติ ขาดความตั้งใจ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ก็เป็นได้แค่วิมานในอากาศ เป็นได้แค่ปราสาทในความฝันเท่านั้นเอง 7. อนาคตของคุณจะดีหรือไม่ดีนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันวานหรือวันพรุ่งนี้ แต่มันขึ้นอยู่กับวันนี้ต่างหากล่ะ 8. ความกลัวมักมาพร้อมกับความเกลียดชัง ความผิดหวังมักมาพร้อมกับความท้อแท้ แต่ความแน่วแน่มักจะมาพร้อมกับความสำเร็จเสมอ 9. กลัวมากก็จะไม่กล้าทำอะไรเลย เสี่ยงมากโดยไม่มีหลักยึดก็จะผิดพลาดได้ง่าย คุณจงทำทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่บนความสมดุล แล้วหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะอยู่กับคุณ 10. ทุกอย่างในชีวิตของคนเรามีสองด้านเสมอ คนที่อยู่ด้านหนึ่งอาจจะคิดว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่คนอีกด้านหนึ่งกลับคิดว่า ยิ่งสูงยิ่งมองการไกล ยิ่งมองเห็นว่าแผ่นดินนี้กว้างใหญ่ แล้วคุณล่ะเป็นคนมองชีวิตในด้านไหน 11 แม้แต่ถนนคอนกรีตมันยังมีช่วงหนึ่งที่ขรุขระไม่ราบเรียบ ดังนั้นคุณอย่าหวังเลยว่าเส้นทางชีวิตของคุณ จะให้ราบรื่นราบเรียบไปตลอดเส้นทาง มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก คุณจงนั่งทบทวนปัญหา ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร จะแก้ไขโดยวิธีใด แล้วก็ลงมือปฏิบัติทันที แก้ทีละเปาะแก้ทีละข้อแล้วคุณจะพบว่า ปัญหาที่คุณเจอนั้นได้หายไปโดยไม่รู้ตัว 12 วันพรุ่งนี้จะดีได้นั้น มันไม่ได้เกิดจากวันวานหรือวันไหน แต่มันเกิดจากวันนี้เท่านั้นเอง 13 เมื่อเราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเกิดข้อผิดพลาด เกิดความล้มเหลวขึ้นในขณะทำ แต่การเริ่มต้นแล้วผิดพลาดเริ่มต้นแล้วล้มเหลวมันก็ยังดีกว่าไม่ยอมเริ่มต้นทำอะไรเลย 14 จักรยานไม่ล้มลง เพราะว่าเราปั่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คนเราจะประสบความสำเร็จก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าเช่นกัน 15 ขอแค่เรามีใจสู้ปัญหาที่สุมอยู่ก็จะหมดไป 16 แรงบันดาลใจ คุณอาจหาได้จากคนอื่น แต่ใจบันดาลแรงหาได้จากที่เดียวคือ จากตัวคุณเอง